6 สิ่งที่ห้ามทำในต่างประเทศเด็ดขาด อย่าหาทำเชียว ไปดูกัน ห้ามซื้อขายหมากฝรั่งในสิงคโปร์ ทุกคนรู้ดีว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่าสะอาด และเป็นระเบียบที่สุดแห่งหนึ่งในโลก การที่นักท่องเที่ยวเคี้ยวหมากฝรั่งทิ้งไว้ตามที่สาธารณะทำให้รัฐบาลต้องสิ้นเปลืองงบประมาณมหาศาลในการทำความสะอาดพื้นที่ จึงมีการออกกฎหมายห้ามไม่ให้นำเข้าและซื้อขายหมากฝรั่งในประเทศเด็ดขาด ยกเว้นในกรณีที่มีใบรับรองแพทย์มายืนยันเท่านั้น หากคุณทะลึ่งฝ่าฝืน อาจถูกสั่งปรับหรือถึงขั้นติดคุกได้เลย ฉะนั้นอย่าหาทำเชียว เตือนแล้วนะ ห้ามจับอาหารด้วยมือซ้ายในอินเดีย คนถนัดซ้ายอาจไม่ถูกใจสิ่งนี้ เนื่องจากคนอินเดียถือว่ามือซ้ายเป็นมือที่สัมผัสกับสิ่งสกปรกอยู่เสมอ แม้จะไม่ได้มีข้อห้ามสำหรับคนถนัดซ้ายก็เถอะ แต่การกินอาหารหรือส่งของให้คนอินเดียด้วยมือซ้ายก็เป็นสิ่งต้องห้ามและไม่ควรกระทำอยู่ดี ฉะนั้นหากคุณไม่อยากโดนคนอินเดียมองแรงและถามว่าทำไมจับมือซ้ายละน้อย ควรใช้มือขวาในการทำกิจกรรมเหล่านี้ให้เป็นนิสัยจะดีกว่า ห้ามกินอาหารหมดจานในจีน เชื่อว่าทุกคนคงถูกสอนให้กินอาหารให้หมดจานใช่ไหม แต่นิสัยแบบนี้ใช้ที่จีนไม่ได้นะจ๊ะ เนื่องจากพวกเขาถือว่าการเหลืออาหารไว้ข้างจานนั้นเป็นมารยาทที่ดี เพื่อแสดงให้เจ้าบ้านเห็นว่าอาหารที่เตรียมไว้นั้นเพียงพอ แต่หากคุณเผลอกินไปจนหมดแล้วแล้วก็ พวกเขาจะคิดว่าอาหารที่เตรียมไว้นั้นน้อยเกินไปจนคุณไม่รู้สึกอิ่ม ดังนั้นหากคุณไปเยือนประเทศจีนแล้วแล้วก็ อย่าลืมเหลืออาหารไว้บนจานสักเล็กน้อยด้วยล่ะ เดี๋ยวอาเจกเขาจะมองแรง
กินหมดจานทำเชี่ยไรอาตี๋
ห้ามให้ทิปในญี่ปุ่น การให้ทิปเล็กๆน้อยๆถือเป็นการแสดงความพึงพอใจในการบริการ แต่หากคุณเผลอไปให้ทิปกับคนญี่ปุ่นเข้าแล้วก็อาจจะโดนมองด้วยสายตาแปลกๆเลยก็ได้ เพราะพวกเขาถือว่าคุณกำลังดูถูกพวกเขาอยู่ โดยปกติพนักงานญี่ปุ่นจะมีการรวมอัตราค่าบริการเอาไว้อยู่แล้ว หากคุณเผลอวางทิปไว้แล้วแล้วก็ พวกเขาจะรีบนำเงินมาคืนคุณทันที แต่ถ้าหากคุณประทับใจบริการของเขาจริงๆ เพียงแค่คำขอบคุณอย่างสุภาพก็ถือว่าเพียงพอแล้ว แม่เยี่ยมจริงๆ ห้ามให้ดอกไม้เป็นเลขคู่ในรัสเซีย ใครคิดจะจีบสาวรัสเซีย และซื้อดอกไม้ไปฝากเธอแล้วแล้วก็ อย่าลืมนับดอกไม้ในช่อดีๆล่ะ เพราะในประเพณีรัสเซียเลขคู่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย ความเสียใจและความตาย ดังนั้นพวกเธอจะถือว่าคุณกำลังนำความโชคร้ายมายื่นให้ แทนที่คุณจะได้บอกความในใจแสนหวาน คุณอาจจะโดนสาวๆสะบัดบ๊อบหนี หรือหน้าบึ้งตึงใส่ก็ได้ อย่าลืมนับจำนวนของดอกไม้ดีๆล่ะ ท่องไว้ เลขคู่ เลขคู่ ห้ามจับมือในมาเลเซีย การจับมือถือเป็นวัฒนธรรมสากลที่ผู้คนนิยมทำกันทั่วโลก แต่ใช้ไม่ได้กับวัฒนธรรมของมาเลเซีย ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม และการจับมือกับเพศตรงข้าม ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีวิธีการทักทายหรอกนะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากการจับมือเป็นการก้มศีรษะเล็กน้อยและยิ้มแทน หากคุณไม่อยากถูกชาวมาเลเซียมองด้วยสายตาแปลกๆ ก็อย่าเผลอไปจับมือเพศตรงข้ามเขาล่ะจำไว้ ถ้าคุณชอบก็ฝากกระทืบไลค์และแชร์ให้หน่อยนะครับ และคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ